สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ วันนี้สองตายายก็ มีภารกิจเยอะแยะ ไปดูคอนโด ที่ให้เขาเช่าให้น้องนักศึกษาเช่าด้วย ตอนนี้น้องนักศึกษาเรียนจบ4 ปีแล้วจบเรียบร้อยไปทำงานเรียบร้อยแล้ว เราเอาคลิป ไปลงแล้ว อันนี้เราก็จะไป ช้อปปิ้ง พอดีออกมาดูห้องที่คอนโดด้วยไง คอนโดพลัมคอนโดรังสิต พูดซ้ำๆอยู่เดี๋ยวพูดซ้ำกับอีกคลิปหนึ่งไม่เป็นไร มีคลิปลงหลายๆคลิปมาดี เราจะไปตลาดผลไม้เขาเรียกว่าอะไรนะป๊าป๊า ตลาด
ผลไม้นานาชาติ
ผลไม้นานาชาติก็ตลาดไทยติดกับอัยรานี่แหละ <laughs> เขาพี่น้องกัน โซนเดียวกัน
ติดกับตลาด ต้นไม้
ติดกับตลาดต้นไม้ใช่ ใครสนใจพลัมคอนโดรังสิตที่เช่าก็ติดต่อเรามาได้นะจ๊ะจริงๆเราก็ลงคลิป ไปเรียบร้อย 0840772317 แล้วก็ 0922717201 นะคะ สนใจก็ โทรศัพท์ติดต่อมาได้สัญญาเช่าก็ มัดจำล่วงหน้า2 เดือน ทำสัญญา1 ปีใช่ไหม <laughs> ใช่
ประกันก็1 เดือน
นั่นแหละประกันก็1 เดือน ห้องสะอาดมากนะ เราเห็นไหมเห็นคลิปเราที่ลงไปไหมล่ะ น้องนักศึกษาดูแลดีมากหนูเยอะชื่อหนูเยอะ เป็นเด็ก ที่น่ารักมากๆเลยอ่ะ เปิดห้องเข้าไปดูสภาพห้องโห เหมือนตอนที่เราซื้อคอนโดใหม่ๆเลยนะ เหมือนเลยอ่ะดูแลดีมากเลยอ่ะ ชอบหนูเยอะตรงที่หนูเยอะเขาพูดว่าอะไรรู้ไหมเขาบอกว่าแม่เป็นคนบอกว่าให้อยู่ห้องเขาเหมือนอยู่บ้านตัวเอง เป็นเด็กดีไหมล่ะน่ารักมากเลยอ่ะ ฮะ มองไม่เห็นใช่ไหมป้า พอดีป้าเขามองไม่เห็น เอากล้องบัง ไม่มีอะไรเป็นคลิปสั้นๆ พามา ออกตอนนี้โควิดเริ่มซาแล้วนะ พวกเราก็เริ่มทำมาหากินกันแล้วใช่ไหมหลายๆคนเริ่มออกมาทำมาหากินแล้ว ยอดวิวหลายๆช่องอาจจะน้อยลง <laughs> เพราะไม่มีใครมีเวลามาดูคลิปแล้ว แต่ถ้าคนสนใจจริงเขาก็เปิดมาดูเองเนาะ ยอดวิวอาจจะตกกันนะ แต่บางช่องก็ยังพุ่งแรงเพราะคอนเทนต์ดี สู้ๆกันต่อไปนะ อย่าท้อ เหนื่อยก็พัก เข้าใจไหมจ๊ะ ทุกวันนี้ทุกคนต้องดิ้นรนทำมาหากินเพื่ออะไร เพื่อเงินไง เพราะทุกวันนี้ชีวิตที่เราดำเนินกันอยู่เนี่ยดำเนินชีวิตกันเนี่ยเราต้องใช้เงินนะ ใช่ไหม เราต้องใช้เงินอยู่บ้านเฉยๆบอกไม่ใช้เงินไม่ได้หรอกเป็นไปไม่ได้อยู่บ้านเราก็ใช้ไฟ ใช้น้ำใช่ไหมใช้เน็ต ใครบอกอู้อยู่บ้านเฉยๆไม่ได้ใช้เงินเลย แค่เราตื่นเช้ามาแปรงฟันก็ใช้อะไรนะใช้ยาสีฟัน นะใช้แปรงสีฟัน แปรงสีฟันมันก็ต้องมีการเสื่อมใช่ไหมใช่ ใช้น้ำใช้สบู่อาบน้ำทุกอย่าง เราใช้เงินนะจ๊ะ ไม่ได้ไปใช้เงินนะ ใช้เงินอยู่ตลอดเวลาด้วยในขณะที่เราอัดคลิปเราก็ใช้เน็ต ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราอยากให้ทุกคน หารายได้เสริม ก็คือการทำช่อง YouTube ทำแพลตฟอร์ม จากเพจทำ Facebook ก็ได้ หลายๆช่องใช้แพลตฟอร์ม หาเงิน เสนอสินค้าขายสินค้า โอ้ยเราสามารถหาเงินออนไลน์ได้เยอะแยะมากมายมหาศาลเลยนะถ้าเรามีหัว พวกเราต้องตามเทคโนโลยีให้ทันนะถึงเราจะแก่นะเราก็ต้อง ค้นคว้าหาความรู้ตามเทคโนโลยีให้ทัน ไม่งั้น เราค่อนข้างจะ คืออายุมากแล้วจะให้ไปทำอะไรอ่ะที่มันแบบ หนักๆนะ นอกจากเนี่ยทำแบบเนี้ยสบายๆเนี่ยไม่หนักแต่ได้เงิน ขยันทำไปเรื่อยๆทุกคนน่ะได้เงินหมดแหละ นี่ ป๊าป๊าเราก็เกษียณแล้วไงไม่มีรายได้แล้วไงเราก็ช่วยป๊าป๊าหาสตังค์ <laughs> สองคนตายาย อายุมากๆแล้ว กินไม่ค่อยมากเท่าไหร่ไม่ค่อยเปลืองเรื่องกินนะ แต่เราก็ต้องใช้เงินใช่ไหมยังไงก็ต้องใช้เงิน ไม่งั้นจะมาดิ้นรนกันทำไมอ่ะถ้าไม่ได้ทำเพื่อเงินเนี่ยใช่ไหม หลายคนอาจจะพูดว่าโอ๊ยอะไรอะไรก็เงินอะไรก็เงิน แล้วเงินมันสำคัญไหมอ่ะ สำคัญสิสำคัญมากด้วยเป็นปัจจัยหลักเลยนะเราว่า ถ้ามีเงินก็มีทุกสิ่งทุกอย่างใช่ไหม ถ้ามีเงินก็ไม่อด ยังไงก็แล้วแต่ ก็ใช้จ่ายอย่างพอเพียงแค่นั้นเองเนาะ พอเพียงเพียงพอ แค่นี้เราก็จะมีชีวิตอยู่ได้จนหมดอายุไขอ่ะอยู่แบบไม่ลำบากอ่ะ จนเราหมดอายุไขอ่ะ เดินทางมาตลาดกับตลาดเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม หมุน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  ไม่รู้อะ หมุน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  <laughs> หมุนมาเจอเรา ไปแล้ว เราไม่ต้องตัดต่อแล้วขี้เกียจตัดต่อ <laughs> แค่นี้นะ นี่ พามาตลาดต้นไม้ตลาดผลไม้ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ตลาดผลไม้นานาชาติ เห็นไหมเห็นไหม นี่ ไปเดี๋ยวเราจะไปหา ผลไม้อร่อยอร่อยกินกัน แต่เราป้องกัน เดี๋ยว เราต้องใส่แมส
ไม่ใส่ไม่ให้เข้า
ไม่ให้ใส่ไม่ให้เข้าป้าเตรียมใส่เรียบร้อยแล้วใช่ไหม แล้วแมสต้องไปไหน หาที่จอดก่อน <laughs> ลงหลายคลิปเลย ลงทีละคลิป <laughs> ไป เตรียมพร้อมสเปรย์ฉีดมือ นี่เตรียมพร้อมสเปรย์ฉีดเรียบร้อยแล้วไปโอ้ยร้อนจังเลยอ่ะ อึ๊บ โอ้ ร้านไหนป้า ร้านเจ้าประจำ
มุมนู้น
ไหน ผมไหน ผมไหน
เข้าไปนี่ครับ
พาดูตลาด เดี๋ยวก็ไปตัดต่อก็ได้นะ
เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา อุ้ยน่ากินไหมล่ะ ร้านทุเรียนทุเรียนทุเรียน 120 110ป๊าป๊าเรามีร้านประจำอยู่อะ ฮะ มีร้านประจำอยู่ใช่ไหม
เขาขายแค่100 เดียวป้าขายตั้ง140
<laughs> ร้านไหน หัวมุมใช่ไหม อู้น่ากินน่ากินน่ากิน นี่หมอนทองโลละ80ระยองเนื้อดีด้วย แกะเลยเปล่า เจ๊ตองเจ๊ตอง อ้าวเลือก ป๊าป๊าเลือก เดี๋ยวถ่ายก่อน ซื้อ
เอาเลยจ้า80 บาทเลือกลูกได้เลยค่ะฝั่งนี้สุกฝั่งนี้ไม่สุกจ้า ลูกค้าทั้งหมด
มีบริการฟรีด้วย รถ เออว่ะ มาตลาดมาตลาด พาดู อุ้ย น่ากินไหมล่ะ วันนี้มาตลาด ผลไม้ กินกันไหมจ๊ะเตี๋ยวเรือ มีชิ้นตับ <laughs> นี่ปรุงแล้วนะ แบบยั่วๆเลยอ่ะ อุ้ย น่ากินไหมล่ะ <laughs> เดี๋ยวชิมก่อน ขอบคุณค่ะ
สบายดีไหมอ่ะ
สบายดีจ้า
ไม่เห็นค่อยมา
ไม่ค่อยมานะ นานๆจะออกมาทีถ่ายหลายคลิปเลย <laughs> ว้า มัมมัม อร่อยไหม ยังไม่กินเลย
ยังไม่เข้าปากเลย
เอ๊ะตัวอะไรมาอยู่ในนี้ เดี๋ยวก่อน อ๋อหมา <laughs> หมาแล้วแมว แมว นอน กินต่อ วันนี้มากินเตี๋ยว ไปหลายที่จัด แวะกินเตี๋ยวตะเลิศซะหน่อย อุ้ย ขนมถ้วยก็มี อู้น่ากิน ปลาอร่อยเหรอ กินซะหน่อยสิเนี่ยหนึ่งถ้วย
หมดแล้วเหรอ
อะไรหมด
ก๋วยเตี๋ยว
จวนนะ แต่เห็นนมถ้วยมาแล้วอยากกิน กินเก่งเนี่ย <laughs> เอานมถ้วยไปตั้งไว้ก่อน เดี๋ยวยังไม่หมด อร่อยนะ มือเดียวกินไม่ถนัด ก๋วยเตี๋ยวรังสิตปทุม เทศบาลนครรังสิต อร่อยมาก แอบถ่ายหน่อยแอบถ่ายหน่อย